โอเค สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ไปเรื่อยๆเนอะเกี่ยวกับการบินมาประเทศอังกฤษในช่วง โควิด และก็ช่วงที่ประเทศไทยถูกเอ่อ status ว่าเป็น Red List Country นะคะ ก็ มาช่วงเดือนกันยาเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่โรงเรียนมหาลัยต่างๆเนี่ยใกล้เปิดแล้ว เพราะฉะนั้น เอ่อ นักศึกษาก็จะค่อนข้างเยอะ นักเรียนนักศึกษาเยอะมากในไฟล์วันนั้นตอนซึ่ง ก็บินประมาณ เที่ยงคืนห้าสิบห้าของอีกวันใหม่นะคะ ก็มีนักศึกษามากมายมาแล้วก็มีแฟนคลับ อันนี้ก็ตื่นเอ่อแปลกใจจากที่โควิด ปีก่อนๆเนี่ยสนามบินเนี่ยจะค่อนข้างจะโล่งนะคะ ไม่มีผู้คนแต่คราวนี้ก็เยอะขึ้นเนื่องจากคิดว่า ทุกคนเริ่มได้ฉีดวัคซีนโควิดและน่าจะมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะ อุ่นใจได้ระดับหนึ่งก็เลยเลือกที่จะบินกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เราเอ่อต่อเอ่อตอนที่เราจะมาเช็คอินเนี่ย เราไม่สามารถเช็คอินออนไลน์ได้ที่บ้านนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดเขาคงตรวจ เอกสาร ที่กาวก่อนนะคะ ว่าเรามีเอกสารครบไหม ซึ่งเวลาใช้บินเนี่ย นอกจากมีเอ่อ ticket ที่เราจะจองไว้แล้ว เราจะต้องกรอก passenger locator form นะคะ อันนี้ ก่อนที่เราจะบินประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็มีผลตรวจโควิดนะคะ ที่เป็นลบเนี่ย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ครอบคลุมก่อนถึงประเทศอังกฤษ อันนี้ก็ต้องคำนวณระยะเวลาชั่วโมงให้ดีนะคะ แล้วก็เผื่อด้วยว่าแลบไหนให้ผลเร็วผลช้าอะไรเงี้ยก็ต้องคำนวณกัน มาถึงที่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็ เราจะต้องผ่านตม.นะคะ พอดีไฟที่บินเนี่ยมันลงเช้าข้อดีอย่างนึงก็คือ เอ่อก็จะมีคนที่ต่อคิวตม.เนี่ยจะเป็นคนในไฟเราก็อาจจะไม่ค่อยเอ่อเยอะมากเหมือนบาง ที่ฝรั่งต่างชาติเขารีวิวกันว่าโหรอตรงตม.เนี่ย สามสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็คือหิวข้าวเข้าห้องน้ำนี่ลำบากแน่ๆ ทีนี้พอถึงตม.เนี่ยเขาก็จะดูเอกสารไม่กี่อย่างเองอะค่ะ สรุปแล้วก็คือ มีเอ่อ passenger locator form นะคะ แล้วก็ผลตรวจโควิดนะคะ แล้วก็ ซี ที เอ็ม ซี ที เอ็ม ก็คือการจองโรงแรมกักตัวเนี่ยนะคะ ว่าคุณได้จองมาแล้วหรือยังอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ส่วน passport yellow passport อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ดูนะคะ ก็เก็บคืนไป ทีนี้ เขาก็จะถามว่ามาทำอะไร มาเรียนใช่ไหม เรียนที่ไหน เรียนสาขาอะไร แล้วก็จะอยู่กี่ปี คำถามประมาณนี้ขั้นสั้นค่ะ แล้วก็เรียบร้อยก็ทับตา ก็เดินออกมาเอากระเป๋า ซึ่งก็ กองเอาไว้ให้เราแล้ว ไม่ต้องไปวิ่งตามสายพานนะคะ เขาก็ยกมาให้เราเรียบร้อย เสร็จแล้วเขาก็จะพาเราอะค่ะ เดินไปช่องหนึ่ง ก็เดินไปลง ซี ที เอ็ม ค่ะ ไปไปลงทะเบียนนี้อีกอีกทีหนึ่งว่าเราอะอยู่โรงแรมอะไร ชื่ออะไร แล้วก็พาสปอร์ต อ่าเป็นยังไงนะคะ ตรงกันไหม แล้วก็ดู booking number เราตรงเนี้ยนะคะ ว่ารหัสอะไร เสร็จแล้วเขาก็จะให้ เอ่อใบเล็กๆแบบเนี้ย เล็กๆนะคะ ว่าคุณอยู่โรงแรมอะไร เสร็จแล้ว เขาก็จะแยกให้เราไปเข้าคิวค่ะ ตามสีโรงแรม โรงแรมเราอยู่ในเส้นสีแดง แถวสีแดง เขาก็จะให้เข้าคิวแถวสีแดง ก็แล้วแต่โรงแรมไหนได้สีเหลือง สีขาว สีฟ้า อะไรเงี้ยนะคะ ก็เข้าคิวไป เพื่อจะขึ้นรถบัสค่ะ พอขึ้นรถบัสก็ต้องนั่งรอในรถบัสจนกว่าจะมีผู้โดยสารเยอะพอสมควรถึงจะได้ออก ช่วงนี้ก็ถ้ามีขนมมีน้ำนะคะ เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนก็จะดี เพราะว่าบางทีอาจจะรอนาน อย่างเราโชคดีหน่อยก็คือรอหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ คือเขาไปตามผู้โดยสารอีกคันหนึ่งมาให้รวมกับคันเราให้ได้จำนวนเยอะแล้วเขาจะได้ออกอะไรเงี้ยนะคะ ไม่งั้นเราก็ต้องรอ หลายชั่วโมงไปกว่าจะถึงโรงแรมอะไรเงี้ย ซึ่ง ตอนที่เราขอเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะมีบุรุษเสื้อเหลืองค่ะ ก็คือคนทีมงานของ ซี ที เอ็ม เนี่ยนะคะ จะคอยประกบเราตลอด ตั้งแต่เดินรถบัสไปเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำข้างๆเราเลย คล้ายๆนักโทษไงไม่รู้ ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งนะคะ ที่ไม่เคยได้เจอมาก่อน ก็ได้เจอ พอขึ้นรถบัสมาแล้ว เขาก็จะมาส่งโรงแรมซึ่งใกล้มากนะคะ ก็ ถึงโรงแรมก็จะมีการถาม เอ่อ อยู่ห้องอะไร ขอดูพาสปอร์ต แล้วก็กรอกพวก เอ่อ มี ประวัติการป่วยรักษาอะไรไหม มีอาการอะไรไหม แล้วก็เลือกอาหารค่ะในแต่ละวัน ก็ไม่ได้ เอ่อ เลือกใช้เวลาคิดช้าเนอะ เขาบอกติ๊กติ๊กไปเถิดอะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้อาหารมาส่วนใหญ่จะเป็นอาหารแบบทาง เอเชียตะวันออกก็ อาอาหารแขกๆหน่อยค่ะ โรตีใส่ผักอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็เดี๋ยวจะค่อยเล่าอีกทีนึงกัน เราจะเห็นเนี่ย ข้างๆเราเห็นไหมเนี่ยคือบุรุษเสื้อเหลืองเขาจะมา อยู่กับเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย มีกะเช้ากะกลางคืนนะคะ เช้ามาทุกคนก็จะมาเหมือนประชุมกัน นี่เขาคงจะรอประชุมเช้าตอนนี้มัน หกโมงแล้วนะคะ รอประชุมคนนี้แหละจะช่วยเรายกกระเป๋า คุมเราไปเดิน ระหว่างอยู่ในโรงแรมอะไรต่างๆนะคะ ประสานงาน แต่ ไม่ไม่ได้มีอำนาจที่จะมา control หรือ จัดการกับทางโรงแรมนะคะ ถ้าเราอยากได้อะไรเกี่ยวกับทางโรงแรมต้องขอโรงแรมนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะออกไปเดินหรืออะไรเงี้ย อันนี้ขอเขา ได้นะคะ ก็จะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งประสานทำงานคนละในส่วนงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พอดีห้องที่เราอยู่ในควอรันทีนวันนี้วันที่สี่แล้ว ก็วันเวลาผ่านไปค่อนข้างเร็วเนาะ ก็ให้หากิจกรรมอะไรมาทำช่วงระหว่างเนี้ยนะคะ จะได้ เอ่อไม่เครียดหรือเฉาไปซะก่อน พอดีห้องที่เราได้มันไม่มีวิวแบบ ท้องฟ้าเราไม่มีแสงธรรมชาติ ไม่รู้ว่ากลางวันกลางคืนนะคะ นี่ขนาดตอนเช้ามันได้เป็นวิวล็อบบี้โถงตรงกลางของโรงแรมแทนก็จะเห็นเป็น ผู้คนมา บุรุษเสื้อเหลืองเนี่ยมาประชุมกันมาพักผ่อนมาทำนู่นทำนี่คุยงานแล้วก็สลับปรับเปลี่ยนไป ก็ประประมาณนี้นะคะ อัปเดตคร่าวๆเริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆนี่คือบรรยากาศนะคะ ส่วนถ้าเป็นบรรยากาศเกี่ยวกับ ห้องพักอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะให้ดูรูปดูคลิปอื่นๆ การดำรงชีวิตอยู่ในช่วงกักตัวสิบวันอะไรเงี้ย มันต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวว่าก็คอยติดตามดูกันแล้วกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะยาวไปเนอะเอาประมาณนี้ก่อน แต่เจอกันค่ะ